คุณเอนิดนึงนะคะ กี่โมงแล้วนะคะเนี่ย <laughs> กี่โมงแล้วนะคะ
น่าจะสองโอ้
สองทุ่มครึ่ง นิดนึงนะคะ ขออภัยนะคะ นิดนึงนะคะ คุณเออยากไปเที่ยวอุทยานกับเขาไหมคะ
เออเดิน
ชอบเดินป่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
แล้วเราเดินไหม นิดนึงนะคะ ขออภัยนะคะชึบ10%เสร็จค่ะชึบโอเค เราถนัดเดินห้างอะเนาะ นิดหนึ่ง อือหือโอเค
อืม
จบ จบงานค่ะ ดึงออกแล้วก็จบแล้วจ้ะ นี่จ้ะ
โอ้
อ
เป็นยางยืดืเลย
ม
นี่แหละอันนี้แหละ สวง
ว้า
นี่แหละความรู้สึกนี้แหละ
นี่แหละที่ต้องการอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
ใช่
บอกไม่ต้องตัด ตัด <laughs> ตัดเลย เออตัดออกไปเลยนะ อยากบอกน้องเมื่อกี้กลับมาดูจังเลยอะ สองทุ่มครึ่ง อือหือแม่ โล่งแล้ว
ลงมา
อ๋อโอเค เรียบร้อยค่ะ